ยกมือนอบพนมมือกราบไหว้ ลุงธรรมะทักทายสวัสดีเด้อพี่น้อง เรื่องจากตอนที่แล้ว มันเป็นแค่เรื่องเริ่มต้น เรื่องมันๆ น่าตื่นเต้นของหลวงปู่ฝั้น อาจาโร มีหลายขนาด จั่งมื้อนี้ลุงธรรมะสิเว้าเรื่องนี้ให้ฟังเด้อ พระฝั้นพ้อเสือโคร่งฝั่งลาว ไล่ขย้ำเอา เป็นจั่งใดล่ะบาดนี้ เป็นตาย้านแท้ๆ พระฝั้นหลังจากได้เรียนวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์ใหญ่แล้ว บ่โดนก็ออกเที่ยวธุดงค์ เที่ยนั้น พระฝั้นเพิ่นก็ข้ามไปฝั่งลาว เพิ่นก็ออกย่างหาธุดงค์ ไปเจริญภาวนาตามภูเขา เขาอันหนึ่งสิเลื่องลือระบือนามก็คือเขาควาย เลื่องลือเรื่องหยัง เรื่องมีสัตว์ดุร้าย พวกเสือ ช้าง หมี หรือว่าเป็นพวกภูตผีปีศาจ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่า เจ้าเขา รุกขเทวดา ล้วนกับสิเป็นความลับของป่าทั้งสิ้น ภูเขาควายเป็นภูเขาใหญ่ กว้าง ยาวไกล ทอดมาจากทางตอนเหนือของประเทศลาว ติดไปประเทศญวน ประเทศญวนก็คือประเทศเวียดนาม ไปบ่ได้ปานใด เพราะว่าบ่มีใบสุทธิ ใบสุทธิก็คือหนังสือประจำตัวของพระนั่นแหละ กับบ่มีหนังสือเดินทาง ตอนนั้นประเทศฝรั่งเศสปกครองลาวอยู่ก็เข้มงวดกวดขันหลาย เรื่องคนเข้าเมือง เพราะนั้นพระไปยาก ก็อยากไปหลายล่ะ ภูเขาควาย ทางฝั่งลาว แต่ว่ามาคิดเบิ่งแล้ว เว้าฝรั่งเศสก็บ่ได้ ญาติพี่น้องทางฝั่งลาวสิพาเพิ่นไปได้ก็บ่มี คิดแล้วคิดอีกก็เลยบ่ไปก็ได้ พะนะเพิ่นว่า พระฝั้นเพิ่นบอกว่า เพิ่นข้ามไปทางฝั่งลาว คือสิบ่ดีปานใด เพิ่นก็เลยย่างเลียบฝั่งแม่น้ำโขง ขึ้นไปทางเหนือ ย่างไปกับหลานชายสามเณรเพิ่นนั่นล่ะ ย่างไปในทางแคบๆ ป่าดงทึบริมแม่น้ำโขง ก็ปรากฏว่ามีฮอยเขี่ยขี้ดิน ตะกุยดินของเสือ เห็นแล้วเห็นอีก เพิ่นย่างผ่านไปเพิ่นก็เห็นหลายหม่อง ลางหม่องลางฮอยมันก็ใหม่ๆ อยู่ เพิ่นก็ใจบ่ดีเดะล่ะ หวาดหวั่นบ่น้อย สั่นอยู่ว่าซั่นเถาะ พอตะเว็นตกตะคุ่มตะคุ่ม ยอดไม้พอแสงสลัวสลัวเนี่ย ธรรมชาติป่าไม้แถวนั้น มันก็เบิ่งเป็นตาย้านขึ้นกว่าเก่า เทิงเสียงสัตว์ป่า เสียงหมู เสียงหมา เสียงเสือ เสียงช้าง ฮ้องสลับกันไปมา สัตว์บางโตก็เอิ้นหมู่เข้าไปนอน สัตว์บางโตก็เอิ้นหมู่ออกมาหากิน มันก็มีสัตว์อีกจำพวกหนึ่งสิออกหากินเวลากลางคืน มันก็คือเสือ มันชอบออกล่าเหยื่อ หลังตะเว็นตกดินไปแล้ว พอมืดจักหน่อย มันก็ออกจากโพรงจากป่า มาแสดงความเป็นเจ้าป่า ฮ้องส่งเสียงคำราม แสดงซึ่งอำนาจของมันอย่างเต็มที่ เสียงเสือขู่คำรามดังครือครือ มาทางหน้าทางหลัง เพิ่นก็พอฮู้อยู่เดะล่ะ สัญชาตญาณของเพิ่นก็พยายามตั้งสติ ท่องมนต์ภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธทุกย่างก้าว แต่ใจมันก็สั่นเด้บัดนี้ ภาวนาพุทโธ พุทโธ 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 เว้าผิดเว้าถูก ใจบ่อยู่กับเนื้อกับโต ย้านเสือก็ย้าน บ่ฮู้มันสิโดดเข้ามาคาบเอาไปกินมื้อใด หลวงพระฝั้นย้านจนท่องพุทโธบ่ถืกแล้วจักสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยฮ้องออกไป คาดว่าเสือมันสิได้ยิน มันสิเข้าใจบ่เข้าใจก็บ่ฮู้ล่ะ แต่ว่าเอาเสียงข่มไว้ก่อน เพิ่นฮ้องออกไปเลย เสือกินโค กินควาย ซาไกล เสือกินอ้าย เพิ่นซาไกล มันก็แปลว่า เสือกินงัวกินควายน่ะ เขาร่ำลือบ่ไกล แต่ว่าเสือกินคน หรือกินพระกรรมฐานแล้ว ผู้คนเขาจะร่ำลือไปไกลขนาด พระฝั้นฮ้องออกมาเทื่อนั้น เพิ่นก็ข่มความย้านได้ไประดับหนึ่งแล้ววะ ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็เกิดความกล้าขึ้นมาเดะ มันจวนโตแล้วแม่นบ่ ก็พร้อมสิจะเผชิญหน้าต่อเหตุการณ์ เอาความมั่นใจอย่างประหลาดทำนองว่าพระกรรมฐานนี่ สิไปย้านสัตว์ป่าหน้าขนเฮ็ดหยังวะ เพิ่นว่าเด้ นอกจากผญาบทแรกที่พระฝั้นฮ้องออกไปนั้น เพิ่นก็ยังคิดพ้อผญาบทที่สองขึ้นมาเป็นกำลังใจให้สู้เสือได้อีก เบิ่งฟังเด้อ ผญาเพิ่น ผญาเพิ่นว่าดิ ตกกระเทินกำคอแข้ บ่ยอมวางให้หางมันฟาด ตกกระเทินกำคอกระท้าง บ่วางให้แก่ผู้ใด มันก็หมายความว่า ถ้ากำคอแข้แล้วก็อย่าปล่อยมันเด็ดขาด เดี๋ยวหางมันสิฟาดเอา มันก็คือกันกับจับคอกระท้าง ก็อย่าปล่อยคือกัน กระท้างนี่ คนแถวนั้นมันก็ เพิ่นสิเอิ้นเป็นกระรอก กระรอกชนิดหนึ่ง คนแถวนั้นสิเอิ้นว่ากระท้าง แต่ว่ามันคือกระรอก คันจับแล้วก็อย่าสิให้ผู้ใด เพิ่นว่า พอพระฝั้นเพิ่นฮ้องผญาออกมาบทสองบทแล้วเพิ่นก็ข่มความย้านของเจ้าของลงไปได้ เพิ่นก็ย่างต่อไปสบายใจปลอดโปร่ง เบากายเบาใจ จนไปถึงท่าน้ำ สิมีเรือมารับข้ามฟาก จากฝั่งลาวมาฝั่งไทยอย่างปลอดภัย สรุปแล้ว ได้ยินแต่เสียง ย้านก็ย้านพอตาย ได้แต่ฮ้องเสียงข่มพุทโธก็เอาบ่อยู่ มันเป็นตาย้านปานนั้นแล้วจิตใจของคน มันคิดไปเอง มันย้านไปเอง พระฝั้นย้านขนาด ย้านตาย พอเซาย้านตาย มันก็เบากายเบาใจ จั่งกลับจากลาวมาฝั่ง พอกลับมาฝั่งไทยได้ ฟ้าวไปหาพระอาจารย์ใหญ่ ยังบ่ทันได้เว้าให้เพิ่นฟัง พระอาจารย์ใหญ่เพิ่นก็บอกว่า เป็นใด พ้อเสือย้านบ่เจ้า ป๊าด พระอาจารย์ใหญ่เพิ่นฮู้ได้จั่งใด ติดตามตอนต่อไปเด้อ ลุงธรรมะสิเว้าให้ฟัง